สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Prime Sports นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรองเท้า ASICS นะครับนะฮะเป็นตัว ASICS Blast FF2 นะครับนะฮะนี่ นะครับอย่างที่เคยบอกครับ ASICS เป็นรองเท้าที่เล่นได้ทุกกีฬาจริงๆนะครับ ก็ทั้งแบดแฮนด์บอลวอลเลย์นะครับ หลังๆนี้เขาจะเขียนเป็น indoor ไปแล้วนะฮะถึงข้างกล่องจะเป็นแฮนด์เขียนว่าแฮนด์บอลนะครับ แต่ใช้ตีแบดดีมากนะฮะตัวนี้นะครับเลวอลเล่ก็ดีมากนะฮะเดี๋ยวเรามาเปิดกันดู สีเนี้ยทำออกมาเป็นของเอเชียนเกมนะครับ เป็นสี limited หน่อยนะฮะสีขาวส้มนะครับ ตัวนี้ก็จะมีออกมาเป็น Sky Elite นะครับ Blast นะ แล้วก็เป็นตัว น่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งผมจำไม่ได้ <laughs> นะครับว่าเป็นตัวอะไร <laughs> น่าจะเป็น Blade นะ Blade นะครับ Blade นะฮะ อันนี้เดี๋ยวเรามารีวิวตัว Blast กันดีกว่านะครับ Blast เนี่ยวิวัฒนาการรองเท้ามาไกลมากนะครับ จากที่เป็น หนังเป็นปนผ้าซะส่วนใหญ่เป็นยางนะครับ เป็นยาง แล้วก็มีน้ำหนักแล้วก็มาจนเป็น Blast FF2 เนี่ยนะครับ ผมว่ารุ่นเนี้ยลงตัวมากนะ แล้วก็ขายดีมากเลยตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่เอาไปตีแบดกันเยอะมากนะครับ เยอะมากแล้วใช้ดีมากนะ ผมก็ใช้อยู่นะครับ นะฮะนี่ เรามาดูพื้นรองเท้ากันนะครับ เป็น non marking นะฮะสไตล์ พื้นเนี่ยสไตล์เดียวกับตัว Court Control เลยนะครับ Court Control เลยนะฮะ นะครับ สไตล์เดียวกันนะครับ สมมติว่ามันเอาไปใช้กันได้หมดนะครับ ใช้กันได้หมดนะฮะ ตัวรองเท้านะครับก็จะมีตัว Turn Truss นะครับตัวเนี้ยนะฮะ ก็เป็นตัวที่กันเท้าบิด กันเท้าพลิกออกไปด้านข้างนะครับเนี่ยตัวเนี้ยนะฮะ มันบิดนะฮะผมเอามือบิด บิดไม่ไปนะครับ บิดไม่ค่อยไป ซึ่ง มันไม่ได้แข็งจนเจ็บเท้านะครับ มันก็มีความยืดหยุ่น แต่ว่า มันล็อกข้อเท้าได้แข็งแรงมาก นี่นะฮะ นะครับ พื้นมีระบายอากาศด้วยนะ ระบายอากาศด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะไม่มีระบบเจลแล้วนะครับ จะไม่มีระบบเจลแล้วนะครับ เพราะว่าเป็น FlyteFoam หมดแล้วนะครับ FlyteFoam มันดีตรงที่มันเบานะครับ เบา มีความเด้งนะครับ ตัว Energy Return ดีนะครับ ซึ่งตัวแรงส่งตัวเนี่ยดีมากนะครับ ดีมากนะฮะ แล้วก็มีความนุ่มนะครับ มีความนุ่มนะฮะ บางทีเนี่ยถ้ามันนุ่มมากเนี่ยมันจะเมื่อยเท้าแล้วก็เวลาออกตัวเนี่ยออกตัวได้ช้านะครับ ตัวนี้ก็เลยใส่เป็น FlyteFoam ที่มันมีความเด้งมากๆมาให้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีล็อกหน้าเท้านะครับ จะคล้ายๆ Court Control ที่เป็นแบดมินตันโดยตรงเลยใช่ไหมที่ข้างกล่องก็เขียนแบดเลยนะ แต่จริงๆแล้วใช้กันได้หมดนะครับตัวเนี้ยเหมือนกัน เดี๋ยวนี้ตัว Blast ก็เขียนเป็น indoor แล้วนะ ASICS อะนะครับนะฮะ นะครับ ตัวรองเท้าก็จะเป็นยาง PU บางๆนะครับ มาเป็น รูปขึ้นก็ตรงเนี้ย ตรงที่เราใช้ลากเท้าเวลาตีแบดนะครับ ส่วนนี้เขาจะหนากว่าตัวอื่นนะครับ ตรงอื่น นะฮะ ตัวนี้ก็เป็น Dynarap นะครับ Dynarap ASICS เนี่ยทำตัว Dynarap เนี่ยมานานมากแล้วนะ ซึ่งเป็นตัวที่เป็นหูเชือกที่ ตรงเนี้ยมัน ดึงตรงหน้าเท้า ดึงตรงหน้าเท้า แล้วก็ล็อกหน้าเท้าได้ดีนะครับ ล็อกหน้าเท้าได้ดี กันพลิกด้านข้างนะฮะ ครับ สวยมาก เรามาดูความสวยงามของเขาดีกว่านะฮะนี่ เป็นรองเท้าที่ลงตัวตัวหนึ่งเลยนะ ตัว Blast FF2 เนี่ยนะครับ เพราะว่ามันมีทั้งความนุ่มความเบา เบามากนะ เบา เบากว่าตัว Court Control อะนะครับ Court Control ตัวนี้เบากว่านะครับ นี่นะครับ ที่สำคัญคือมัน safe ดีมาก ข้อเท้าก็ยกสูง หน้าเท้าก็ยกสูง เนี่ย ตรงนี้เวลาเราสไลด์ด้านข้างเนี่ย จะลดการเกิดอุบัติเหตุ ข้อเท้าพลิกได้ดี นะครับ หลายคนถามนะว่าไอ้หูตรงนี้ทำไง ผมจะทำให้ดูอีกทีนะ ก็ มันเป็นรูร้อยเชือกนะ มันเป็นรูร้อยเชือกที่ ถามว่าจำเป็นไหมก็ ถ้าใครที่ชอบรองเท้าที่มันล็อกข้อเท้าเนี่ย มันก็จำเป็นนะครับ มันมาอย่างนี้ใช่ไหมแต่ผมยืนข้างวางนะ มันจะลอยไว้งี้ใช่ไหมครับ ไขว้เลยครับ ไขว้ลงไปแล้วก็สอด นี่ นะแบบนี้ ก็ดึงแล้วก็มัด จะออกลักษณะนี้นะครับ นะฮะ ตรงนี้เขาไว้ใช้ล็อกข้อเท้า นะครับ ไม่ใช่ร้อยขึ้นมาสูงขนาดนี้นะครับ ล็อกข้อเท้านะครับนะฮะ ก็ใครสนใจ inbox กันเข้ามาได้นะครับ ที่ Prime Sport นะครับ วันนี้ขอจบการรีวิวนะครับ ASICS BLAST FF2 jp นะครับ สี Limited นะครับ แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ